อ่ะนะครับก็หวัดดีพี่ๆนานาเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ห่างเหินจากการลงคลิปไปหลายวันอยู่นะครับเป็นอาทิตย์เลยนะ ก็เข้า <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับก็หลายๆท่านก็หลายๆคนก็ พยายาม เก็บเกี่ยวข้าวจากทุ่งนานะพอดีฝนมันตกด้วยอะไรด้วยนะครับยิ่งเก็บเกี่ยวได้เร็วก็ ยิ่งดีนะครับส่วนคนที่ ยังต่อไก่อยู่ก็ก็สั่งของได้เลยส่วนนานาคนไหนที่ยังไม่เก็บเกี่ยว ผลผลิตเสร็จก็ก็รอเก็บเกี่ยวสอนก่อนให้เสร็จก่อนก็ได้นะครับคอยหาเลาะต่อไก่นะครับช่วงนี้ก็ เข้าฤดูเต็มตัวแล้วครับต่อไก่นะวันนี้ก็ส่งงานชุดนี้เป็นล้อมยี่สิบหลักนะครับ เอ็น เบอร์เก้าสิบ วงจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ เป็นวง เส้นผ่าศูนย์กลางวงของ เอ็น นะครับอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วสำหรับล้อมไก่ต่อนะครับชุดนี้จะเป็นยี่สิบหลักนะครับล้อมไก่พอดีเป๊ะเลยนะครับ ลายก็จะเป็นลายพรางแบบนี้เลยนะครับ ตีเกลียวบนล่างนะครับเกลียวสองล่างสองนะครับ หลักก็จะเป็นหลักสแตนเลสแท้นะครับไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนนะครับมันไม่เหมือนพวกหลักเหล็กนะครับหลักเหล็กใช้ไปแป๊บเดียวก็ขึ้นสนิมนะครับสแตนเลสกับทองเหลืองนะครับไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนสแตนเลสเนี่ยยิ่งปักยิ่งเงานะครับ เจียแล้วขัดเนียนๆนะครับตรงปลาย นี่ ขัดเรียบเลยนะครับไม่มีสากแน่นอนนะครับถ้าเจียแล้วไม่ขัดมันจะถูกับสายเมนตรงนี้นะครับจะทำให้สายเมนขึ้นขุยใช้ไปแป๊บเดียวก็ขาดแล้วนะครับ ต่อปลาย พี อี นะครับ ต่อปลายด้วยสาย พี อี ถักแปด นี่ครับ แล้วก็ฟันสายนะครับ ห่วงผมจะดัดเป็นห่วงวงดัดดัดเป็นวงเล็กๆนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งแข็งนะครับ ติดแล้วไม่หลุดนะครับ แข็งมากนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับนี่ ห่วงทองเหลืองนะครับ พี อี ก็ใช้เป็น ถักแปดนะครับมันจะ ผมมองว่ามันมันมันไม่กระด้างนะครับมันนิ่มนะเวลาติดแล้วมันจะกระชับ กระชับขาไก่จะดีมากๆเลยนะครับเปอร์เซ็นต์หลุดเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่มีเลยนะ นะครับ เอ็น จะเป็น เอ็น เบอร์เก้าสิบสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลยกชุดครับ ลายพันหลักก็จะเป็นลายพรางนะครับ จะมีออกสีน้ำตาลสีดำๆนะครับคละเคล้ากันไปนะครับดูมันเหมือนเอ่อลายแบบ แบบใบไม้แห้งนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยเวลาปักลงไปแล้วจะพรางเลยนะครับล้อมไก่ต่อเนี่ยไก่ต่อเข้ามาไม่ระแวงแน่นอนนะครับ นี่ประมาณนี้ครับผม ยี่สิบหลัก สี่สิบบ่วงนะครับชุดล้อมไก่ ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ใส่รังเก็บนะครับเดี๋ยว แพ็คของเสร็จก็ เดี๋ยวเอ่อรีวิวเสร็จก็แพ็คของใส่รังเก็บแล้วก็แพ็คส่งเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะมีดักทางไปด้วยนะครับ ดักทางชุดละสิบห้าหลักเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับ ตัวนี้เส้นผ่าเส้นเอ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วเด้อพี่น้องครับนี่ อันนี้ใช้ดักทางนะครับตรงไหนที่ไก่มัน เดินเยอะๆนะครับเดินผ่านบ่อยๆนะครับดักทางได้เลยนะครับ ติดแน่นอนลูกเล็กเด็กแดงก็ไม่เหลือครับนะ ลายก็เป็นลายพรางนะครับเหมือนกันเชือกเชือกพันหลักเนี่ยอันเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะพันเป็นเกลียวนะครับ ไล่เป็นเกลียวเลยนะ ความยาวหลักอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับความยาวหลัก ประมาณนี้ครับผมนะจริงๆเนี่ยผมแนะนำเป็นถ้าเท้าจริงๆเอาดีๆนะ ผมแนะนำ เอ่อคืนล้อมเนี่ยครับยี่สิบหลักเนี่ย สี่สิบบ่วงหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ถ้าดักทางแบบนี้ครับชุดละสิบห้าหลักเนี่ย ไม่เอาสองชุดก็สามชุดนะครับมันจะพอดีเป๊ะเลยถ้าผมไปต่อเนี่ย ผมจะใช้ล้อมชุดหนึ่งแล้วก็ใช้ดักทางสามชุดนะครับชุดละสิบห้าหลักเราเลือกหลักเราเลือกปักได้เลยนะครับตรงไหนที่คิดว่ามันเดินผ่านนะครับปักได้เลยไม่เหลือครับ แค่เดินผ่านก็พอครับตามเครื่องล้อได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับผมสนใจแบบไหนสั่งได้ครับบ่วงเดี่ยวผีเสื้อนะครับ สายไก่มาแล้วครับผมเต็มตัว สวัสดีครับผม